เอาแบบไหนดีอ่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับเดี๋ยวเผื่อคนจำไม่ได้ครับ
ผมครับ รู้จักกันไว้รู้จักกันเลยนี่
ผม ชื่ออะไรครับผม
ชัย LOVE
อ๋อ
นะฮะ
โอเคครับผม
เรื่องคนเรียกติดปากฮะ ชัยเลิฟ ตอนนี้ผมยาวนี่ผมยาวดูเซอร์นิดนึงดู เซอร์นิดนึงคันหัวด้วยฮะคันหัว
นี่ครับมาเซอร์
คันหัว
มาเซอร์ครับมาเซอร์
มาเซอร์นี่ลายปองแปงอะลายปองแปงเอาลายแบบจริงๆไหม เอาลายจริงนี่ ถอดเสื้อด้วย
นี่ครับเออครับ
นี่เสือเพ่นฮะ
เพ่นไปไหนครับ
เพ่นไปไกลฮะไม่ได้เพ่นไปไหนเพ่นไปไกล
แล้วนี่ออก
ลายปองแปงฮะลายปองแปง
จากกรมมานานนะครับเนี่ย
ออกจากกรมมานานเนี่ยออกมานานแล้วฮะ
ออกมานานแล้วครับ
ออกได้มา5 ปีแล้วฮะ
อ๋อครับ
ครับอย่างคนยังพูดติดปากอยู่ฮะว่า ชัย LOV หายไปไหนชัย
<laughs>
ที่ทารบกับ
มั่วอีกแล้ว
โอ้โหเยอะแยะทารบเขาไม่ใช่ผมไม่ทารบใคร
แก๊งขโมยรถใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้แกล้งขโมยรถไม่ได้แกล้งขโมยรถผมอยู่ในค่ายทหารผม
ไม่ อ๋อ
ดูแลคนเป็นพันฮะเพื่อนฝูงผมมี
โอเคครับ
ดูแลคนเป็นพัน
ครับผม
ผมเป็นครูฝึกฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยผมครูฝึกไม่ใช่ตอนนี้ ผมไม่ได้ว่า ผมเก่งผมอะไรนะ
พัน ไม่แล้ว1,013ว่าไงเนี่ย
1,300 1,300ฮะต้อง 1,300นะฮะเมื่อก่อนต้อง 1,300นี่ ผมขอข้าวกินไม่ให้ข้าวผมกินฮะ โอ้ตายพี่น้องฮะข้าวไม่ให้กินแม่ง
ซูมเข้าไปครับซูมเข้าไปครับ
ซูมอย่าซูมเลยกล้องแตกอ่ะ กล้องแตกผมบอกให้กล้องแตกดูหน้าหนังหน้าดูก่อนหนังหน้า วุฒิศักดิ์คลินิกนี่แม่งสู้ผมไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหมครับ
ครับผมการดึงหน้าเนี่ยดึงหน้าวุฒิศักดิ์ยังสู้ผมไม่ได้นะ ดึงหน้าดึงให้ตึงฮะ ตึงเนี่ยตึงไงตึงอย่างนี้เลยดึงสูงเข้ามาสูงมา
ไหน ไหนขอดูวิธีการดึงหน้าครับ
นี่ดึงหน้าโหดฮะ
มาครับ
จะมาจะมวยจะคุยจะเหล็กได้หมดเลยฮะ ผมจะคุยอีกเรื่อง คุยอย่างเรื่อง
อ่าคุยเลยครับผม
อยู่ไม่นิ่งเลย
ไอ้เรื่องนั้นหนังมีเรื่องแม่ง
ไอ้เรื่องหนังนะ
เมื่อก่อนผมจะบอกว่าเหนือเมฆใช่ไหม
เหนือเมฆ
เหนือ
ใช่ครับ
เหนือเมฆ
เมฆโดนแบนตอนนี้ฮะ
ใช่
แม่งเอ้ยผมดูหนังไอ้เหี้ยติดตามทุกอาทิตย์
หนังอะไรครับผม
โอ้โหผู้ชายพันธุ์ดี แม่ง มึงถามหน่อยเมื่อไหร่มึงจะตาย ไอ้เหี้ย
เขาเป็นฮีโร่
บ้าป่ะมึงกินมนุษย์ บ้าแล้วไอ้ที่ลูกผู้ชายดีแม่งไม่มีวันตาย โอ้โหถ้ามึงไม่มีวันตายนะมึงก็ never die ไปเลย never die never die ภาษาอังกฤษว่าไงแปลภาษาไทยให้ฟังด้วยไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตาย
เออไม่ใช่ never down นะ never die ไปถึงเขา ไม่อยากคุยถึงเขา
เราไม่พลาดพิงใช่ไหมครับ
ไม่พลาดพิงถึงเขา never down ไม่ใช่ never die ดูปากชายนะฮะ never die นะฮะ never die คือไม่มีวันตาย ไม่มีวันตายมึงบ้าหรือเปล่าไม่มีวันตายไอ้เหี้ยมึงกี่ครั้งครั้ง มัดไฟฟ้า มึงก็ยังไม่ตาย ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ตายเมื่อไหร่มึงจะตายกูถามหน่อย ไม่เห็นตายนี่กูกินมิลลิโอหมดเป็นหลังๆเนี่ยมึงยังไม่ตายเลยเชื่อป่ะกูกินจนปากมึงยัง จะไปร้อนไหนเนี่ยมึงยังไม่ตายเลย
ดู พี่พีทพัชระหน่อยครับ ไหนพี่พีทครับขอดูหน่อยครับ
นี่
หันมาหน่อยดิ
อายกล้องอายกล้องเหรอ
อายกล้องคนหล่ออายกล้องคนหน้าเหี้ยไม่อายจะไปอายทำเหี้ยอะไรถ่ายไปแล้วนี่
ครับผม
หมดเปลือกแล้วนี่ ไม่ต้องคิด
พูดดีๆเผื่อได้
คุณตันไม่มี
iPhone
ไม่ต้องเกี่ยวเผื่อบ้าไอโฟน พูดภาษาลาวเลยกูยังพูดได้เลย กินนี่ นะ กินจนปากจะเป็นห้อนในแล้วยังบ่ได้เลย จังไดที่ได้ไอโฟน ยามใด อ่ะ เอาจังสิมึงจะยามไหนมึงที่ได้ไอโฟน กินแล้วกินอีกส่งแล้วส่งอีก ก็ยังบ่ได้ เนาะยังบ่ได้ยังบ่ได้บ่คือ บ่ได้บ่เป็นหยัง ส่งแล้ว บ่มีตอบสนอง นี่ จำปาท่อง ใส่แล้ว ขาด ใช้ลวด ส้มเข้าลวดนี่ลวด มัดลวด ยังทนกว่าโอซีอีชิตันเพิ่นอีก บ่สนใจหรอกไอโฟนอ่ะ ตอนนี้เนาะใช้หยังฮูบอ
ใช้อะไรครับผม
ซัมซุงฮีโร่ ตกบ่แตกแบตกระจายฮูบอ ตกบ่แตกแต่แบตกระจาย
ตกไม่แตกแบตกระจายครับสุดท้ายมีอะไรจะฝากบ้างครับสุดท้าย
อีชิยังไม่ สุดท้ายนี่มีฝาก
โอเคครับ
ผมที่ไอ้พวกที่ถึงฝากผมนะชัย LOVE เนี่ยผมจะบอกให้ว่า
ครับผม
ผมไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับ
ครับผม
แค่จะบอกว่าจะหมัดจะมัวจะคุยจะเหล็กได้หมดเลยฮะนี่ตะเกียบผมยังสู้เลยฮะ ครับผม
ครับผมไปครับ
ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมายเลยฮะแต่อย่ามา
ฝาก
ส่งคลิปหาผมเลย
เดี๋ยวผมขอฝากถึงเยาวชนที่ดูคลิปนี้หน่อยครับ
ประชาชนในฝันผมไม่18นี้ดูไม่ได้นะฮะดูไม่ได้คือ
ครับผม ต้องชวน
ถ่ายเฉพาะถ่ายตอนเมาฮะถ่ายตอนเมาฮะเมาถ่ายได้เอาสนุกเป็นความบันเทิงครับเป็นความบันเทิงของเด็กฮะ
อ๋อโอเคครับผม
ครับผมตั้งแต่18ขึ้นไปบันเทิงหมดฮะถ้า
ครับผม
มึง25ขึ้นไปแล้วมึงจะเอาเรื่องกูเรื่องของมึง กูไม่ได้เอาเรื่องใครกูเอาสนุกแค่นั้นเองฮะ
โอเคครับไปแล้วครับ
ครับผมหมดบ๊ายบาย